สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญ พุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเหรียญนี้นะครับผมเป็นอย่างไรความสวยงามเดี๋ยวเราจะมาชมกันแค่เราเห็นผ่านๆในกล่องแบบนี้ก็สวยแล้วนะครับผมก็เป็นองค์สีทองทองแบบนี้นะครับผม นี่นะครับกล่องก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับผมผ้ากำมะหยี่ด้านในก็จะเป็น สีม่วงนะครับด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับผมสร้างเมื่อปี 2563 นั่นเองนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ชมความงามกันนะครับชมด้านหลังไปก่อนนะครับผม นี่นะครับผ้ากำมะหยี่สีม่วงแบบนี้นะครับ องค์ก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับสีทองสวยมากๆนะครับ นี่นะครับสีทองเลยนะครับผม เวลาโดนแสงนี่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นพุทธศิลป์นะครับผม ทีนี้มาชมด้านหน้ากันนะครับผม สวยจริงๆนะครับผม ถ้าใครได้เห็นเหรียญจริงนะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันใกล้ๆนะครับผมสำหรับเนื้อนี้นะครับผมที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งในเหรียญชุดกรรมการนั่นเองนะครับกรรมการจะมี3เหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับผมก็จะเป็นชนวนฉากทองนะครับแล้วก็เป็นองค์กระไหลเงินนะครับผม นี่นะครับหูเหรียญของพุทธศิลป์นะครับผมก็จะเป็นหูกลมๆนะครับหูกลมๆแบบนี้นะครับหูกลมๆนะครับ อันนี้แค่ส่องทะลุซีลนะครับส่องทะลุซีลก็สวยแล้วนะครับผมนี่นะครับ แล้วด้านล่างนะครับฉากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับองค์พญานาคอยู่ด้านซ้ายองค์พญานาคอยู่ด้านขวานะครับผม นี่นะครับเป็นลวดลายกระหนกลงมานะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็นองค์กระไหลเงินนะครับผม ก็เป็นงาน3ชิ้นประกอบนะครับผมฉากนี่นะครับก็จะเป็นงานหล่อชิ้นที่1นะครับผมแล้วตรงฐานนะครับตรงฐานตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นงานหล่ออีก1ชิ้นนะครับผมมาประกบแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอีก1ชิ้นมาประกบกันนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นองค์พญาปุริศาสตร์นะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับ สำหรับรุ่นพุทธศิลป์นะครับนี่นะครับดูด้านข้างนะครับสวยงามนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณยืนโดดเด่นเข้มขลังนะครับแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่จะสร้างทั้งหมด 2,999 ชุดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มีแบบนี้นะครับ 2,999 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับลวดลาย เป็นลายกระหนกนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ ลายกระหนกลงมานะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผม อินรักษาพรหมรักษาท้าวกุเวรรักษานะครับผม แล้วก็มียันดอกท้าวเวสสุวรรณโนอยู่ตรงข้างล่าง ยันนะเทวดาอยู่ด้านบนนะครับผม สวยงามนะครับ เข้มขลังนะครับ เป็นงานหล่อนะครับ งานหล่อ แล้วก็จะเป็นกระไหล่ทองทั้งองค์แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งเลขโค้ดนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นการเลเซอร์นะครับ เหลงก็เป็นการเลเซอร์นะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลวดลายกระหนกนะครับผม สวยงามนะครับสำหรับใครที่ชอบงานพุทธศิลป์นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ อันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับผม เป็นฉากทอง ก็คือเป็นงานกระไหล่ทองนะครับ เวลาเข้าแสงนะครับ มันก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ อันนี้ชิ้นนี้เป็นชิ้น เป็น1ชิ้นนะครับ1ชิ้น อันนี้เป็น1ชิ้นนะครับผม แล้วก็ ข้างหน้าอีก1ชิ้นตรงนี้ตรงฐานนะครับผม แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณอีก1ชิ้นนำมาประกอบกันนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญที่ทางวัดจุฬามณีนะครับจะสร้างนะครับผม 100% นะครับผมเพราะว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญรุ่นพุทธศิลป์รุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเหรียญพุทธศิลป์แบบนี้นะครับ เพราะทั้งความสวยนะครับผมแล้วก็วัดจุฬามณีสร้าง 100% ก็จะทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาแรงมากๆนะครับผมราคาแพงมากๆนะครับ เนื้อบนๆไม่ต้องพูดถึงนะครับแค่เนื้อล่างๆยังแบบว่าโอ้ไปไกลมากๆนะครับผม รุ่นที่ลงยาสามสีนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ เกิน 50,000 นะครับผมเกิน 50,000 บาท จากราคาจองตอนนั้นแค่ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ไปหลายหมื่น ชุดกรรมการเหรียญนี้ก็ ราคาก็แรงนะครับผมราคาก็แรงมากๆ เพราะว่า ความสวยงามยังขนาดนี้นะครับผมองค์กระไหล่เงินนะครับผมสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับ เข้มขลังนะครับ แล้วก็สีทองนั้นเป็นเงินกับทองที่ ตัดกันนะครับ มีความลงตัวนะครับใน การตัดกันระหว่างสีนั่นเองนะครับผม และยิ่งต้องระวังนะครับ ยิ่งต้องระวังนะ ปัจจุบันก็มีเหรียญนะครับ พุทธศิลป์นะครับ เก๊ออกมาระบาดมากมายนะครับผม ให้ดูตำหนิต่างๆนะครับ ตรงจุดต่างๆ มันจะมีจุดสังเกตอยู่นะครับ ผมก็เอาลงหน้าเพจให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมเพื่อ เป็นความรู้นะครับ เพื่อเป็นวัคซีนป้องกันนะครับ ว่า เวลาเราไปเจอเราจะได้เลือกถูกนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสำหรับรุ่นพุทธศิลป์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในการพุทธาภิเษกสำหรับรุ่นพุทธศิลป์นะครับผม ก็มีบวงสรวงนะครับ วันที่ 22 สิงหาคมปี 63 นะครับ ก็บวงสรวงที่คำชะโนดด้วยนะครับผม ถือได้ว่าเป็นการ สร้างนะครับ ตาม ความถูกต้องนะครับตามประเพณีนะครับ มีการบวงสรวงเพื่อขออนุญาตในการจัดสร้างต่างๆนะครับผมแล้วก็ พิธีพุทธาภิเษกนะครับผมทั้งท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผู้ปกปักรักษาแล้วก็เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ ที่อยู่บนเหรียญนี้นะครับ แล้วก็จะมีนาคาศรีสุโธนะครับ นาคีศรีปทุมมาพญานาคราชนะครับ ขององค์อินทาธิราชเจ้านะครับผม ก็เป็นองค์พญานาคนะครับ ก็เป็นที่ศรัทธาของผู้คนมากมายนะครับทั้งชาวภาคอีสานแล้วก็ชาวไทยทั่วประเทศแล้วก็จะมีชาวต่างชาติด้วยนะครับ เพราะว่าฉะนั้นรุ่นนี้นะครับผม นอกจากจะเป็นความสวยงามนะครับผมรวมทั้งความเป็นมงคลต่างๆนะครับ รวมอยู่ในเหรียญนี้ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นพุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับผม แล้วก็ เหรียญรุ่นพุทธศิลป์นะครับผมสามารถย้อนดูพิธีพุทธาภิเษกได้ที่ผมลงคลิปไว้นะครับใน ช่วงต้นๆตั้งแต่ปี 63 นะครับผม เป็นการพุทธาภิเษกตลอดไตรมาส 3 เดือนนะครับผมในช่วงเข้าพรรษานะครับ ปี 63 นะครับ แล้วเหรียญนี้นะครับผมก็ พุทธาภิเษกนะครับ จนถึงปลายปี 63 นั่นเองนะครับผมถึงออกให้บูชานะครับผมเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับ สร้างถูกต้องตามตำราแล้วมีความสวยงามนะครับผมแล้วก็ พุทธาภิเษกอย่างเข้มขลังนะครับ เกจิอาจารย์ในทุกๆวาระนะครับ พุทธาภิเษกแบบ เข้มๆกันไปเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญรุ่นพุทธศิลป์ทรงจำปีนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับนำความสวยงามของเหรียญพุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับ มาให้ทุกท่านได้ยนโฉมความสวยงามกันนะครับ ผม ผ่านนะครับ ออนไลน์แบบนี้นะครับ ผมก็ได้เห็นความสวยงามกันไปแล้วนะครับ ผมก็ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีก็สามารถเช่าหาบูชาได้ ถ้ากำลังทรัพย์เรามีกำลังทรัพย์เราถึงนะครับ ผมนี่นะครับ ความสวยงามก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นแล้วก็ต้องตาโดนใจแน่นอนนะครับ ผม ศรัทธานั้นอยู่ที่ใจนะครับ ผมแต่การบูชาก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ผม แต่ถ้าใจสั่งมานะครับ ผมก็เราก็หาวิธีไปจนได้แน่นอนนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับ ผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมีเหรียญสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เพื่อแบ่งปันความรู้กันต่อไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ